สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการอยู่ในขณะนี้พบกับผมสนองแท่นสูงเนินผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้พบกับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ จังหวัดลพบุรีบูรณาการจัดระเบียบสังคมป้องกันอาชญากรรมการมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าอาชญากรรม เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 เวลา 11 นาฬิกานายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรีได้สั่งการให้นายยศวินบำรุงเวชป้องกันจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยผู้ช่วยป้องกันและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีร่วมบูรณาการกับสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเจ้าหน้าที่ทำการปกครองเมืองลพบุรีและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีร่วมภารกิจจัดระเบียบสังคมป้องกันเหตุอาชญากรรมการมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนและอบายมุขต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตามข้อเรียกร้องของประชาชนทั้งนี้ได้จับกลุ่มร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน1แห่งผู้ต้องหา1รายพบของกลางหลายรายการณห้องเช่าตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีและห้องเช่าตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยของกลางรวมทั้งสิ้น28รายการพร้อมทั้งนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหาไว้ตามคำสั่ง 1 ตามคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าบารากูไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้าหรือตัวยาบาราน้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าผู้ใดขายหรือให้บริการโดยมีค่าตอบแทนรวมทั้งการซื้อมาเพื่อขายต่อมีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค 2 ช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยการใดซึ่งของอันตรายรู้ว่าเป็นของที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยยังมิได้ผ่านพิธีการศุลกากรโดยถูกต้องตามมาตรา 226 วรรค 1 แห่งพรบศุลกากรทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบบุหรี่จังหวัดลพบุรี นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีดำเนินคดีต่อไปสนองท่านสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีรายงาน